สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องควาญแสบ Channel นะครับ วันนี้ เรา มาแจ้งท่านผู้ชมครับว่า พลายเอกสิทธิ์ของเรา ได้ตกมันแล้วครับ ตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ แต่ผมไม่มีโอกาสได้ถ่ายครับ คือพี่เอกสิทธิ์ครับถึงฤดูตกมันครับ พี่เอกสิทธิ์ คือชอบ ตกมันหน้าหนาวครับคือ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยครับตกมัน คือช้างตกมันก็คือช้างที่มีความแข็งแรงความสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ถ้าน้ำมันเขาไหลมากๆครับ ก็จะ ทำให้เหม็นแล้วก็เมา คือน้ำมันเนี้ยครับจะทำให้ มีกลิ่นแล้วทำให้ช้างเมาแล้วก็ช้าง หุนหวย ช้างอารมณ์ไม่ดีฮะ ผมก็เลยมามัด ไว้ ที่บ้านฮะ ไม่เอาไปขี่เล่นแล้วก็ไม่เอาไป ไหนฮะก็คือเราจะจ่ายแค่ หญ้ากับ จ่ายแค่ น้ำให้ดื่มฮะ เพราะว่าเราจะเน้นความปลอดภัยเป็นหลักครับ ตอนนี้ก็อารมณ์ ยังไม่ รุนแรงครับ ตอนนี้อารมณ์ยังโอเคอยู่ครับ ผมก็เลยมีโอกาสได้มานั่งถ่าย ให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ ช้างตกมันฮะช้างที่อายุวัยถึงฮะอย่างเช่น วัย10ประมาณเอกสิทธิ์ตอนตกมันครั้งแรกก็ประมาณ18ครับ บางตัวก็ตกมันตั้งแต่12 13ก็มีฮะคือฮอร์โมนแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ ช้างตกมันฮะ คือ เป็นช้างที่ สมบูรณ์ฮะ ช้างถ้า อยู่กับคนฮะถ้าเจ้าของเขาเลี้ยงดีอ่ะเขาจะตกมันฮะ แต่ถ้าช้างเจ้าของเลี้ยงไม่ดีเขาจะไม่ตกมันฮะ บางตัวก็จะเลือกตก ตามฤดูกาล อยู่ที่คนเลี้ยงฮะ ถ้าเป็นช้างเลี้ยงนะครับ ถ้าช้างป่าก็ จะนิยมตกมันหน้า หนาวครับ นี่ฮะวันนี้ไหลอาบแก้มสองข้างเลยครับ แต่ตอนนี้ผมไม่สามารถที่จะเดินวน ไปได้ ผมก็จะให้ดูแค่มุมเดียวนะครับ เมื่อวานครับผมเอาเข้าไปงานช้าง ตอนเช้าผมได้ ทานข้าวเสร็จครับกำลังจะเข้าไปครับ ก็ รู้สึกว่า น้ำมันเริ่มไหลที่ขมับแล้วครับ ท่านผู้ชมเห็นตรงแก้มไหมครับ ตรงแก้มจะมีน้ำมันฮะมีเป็นเส้นนะฮะ อันคือน้ำมันไหลออกมาจากขมับครับ ตอนนี้ยังไม่ไหลหนักครับช้างก็ยังโอเคอยู่ครับนิสัยก็ยัง โอเคอยู่ครับแต่เราไม่ควรที่จะไป หยอกล้อหรือว่าไปเล่นหรือว่าไปบังคับเขาครับ ก็จะทำให้เขาโกรธง่ายครับจะทำให้เขา พยศง่าย เราเลือกที่จะ มัดเขาไว้ มัดไว้ดีๆครับ แล้วก็ ให้เขาอยู่แค่ ตัวคนเดียวครับ แล้วก็มีผมมาดูแลเป็น บางจังหวะครับอย่างเช่น มาจ่ายหญ้ามาจ่ายน้ำให้ดื่มครับ มาจ่ายหญ้าให้กินครับ ผมก็อยู่แบบเงียบๆครับ ไม่รบกวนเขามากครับเพราะว่า จะทำให้เขาไม่พอใจครับ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังแข็งแรง แล้วก็เปล่งปลั่งมากครับ ตอนแรกก่อนที่จะเข้างานช้างครับผมก็เห็นช้างมีพฤติกรรมที่ หน้าบวมๆตรงขมับครับจะมี ตรงต่อมน้ำมันที่ไหลตรงขมับที่เป็นเส้นๆนะฮะจะบวม ผมก็ว่าเอ๊ะช้างนี้ใกล้จะตกมันแล้ว แต่ผมก็ อยากจะเอาช้างไปร่วมงานช้างครับเป็นความใฝ่ฝันของคนเลี้ยงช้างครับที่เอาช้างไปร่วมงานช่วยงานจังหวัดครับ เราก็ขี่ด้วยความระมัดระวังมาตลอด พอมาถึงเมื่อวานตอนเช้าครับทานข้าวเสร็จ ผมเดินไปฝั่งซ้ายไม่มีน้ำมันไหลนะครับ ผมเดินเข้าไปฝั่งขวาเอาทำไมน้ำมันไหลผมก็เลยตัดสินใจว่า ไม่เอาช้างคู่ร่วมงานช้างครับก็คือขอ ออกมาก่อน ขอตัวช้างออกมาแล้วก็เอามามัดไว้ที่บ้านนะ save ทุกอย่างครับ save ทั้ง นิสัยช้าง save ทั้งคน save ทั้ง สิ่งแวดล้อมทั่วไปอะ เนี่ย ก็หูหางก็ยังกระพริบอยู่ครับ แต่ถ้าเขาตกหนักๆครับ เขาจะไหลที่อวัยวะเพศด้วยนะครับ เขาเรียกว่าตกล่างครับตกล่างตกลึงครับ แต่ตอนนี้ก็ ไหลแต่ที่ขมับครับ น่าจะอีกประมาณสัก1 อาทิตย์2 อาทิตย์1 อาทิตย์ครับ ก็จะเริ่มไหลที่อวัยวะเพศครับ ก็ ให้ระวังกัน มากๆครับ ถ้าช้างตกมันอย่างเงี้ยขาดน้ำไม่ได้เลยครับ เรื่องน้ำต้อง มีให้เขากินตลอดครับ โอเคครับ วันนี้ก็ ทำคลิป มาแจ้งท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับ ฝากกด ติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งครับ โอเคครับ สวัสดีครับ